สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มาดูข่าวดีๆกันบ้างนะครับในขณะที่ฝ่ายค้านในกำลังโจมตีว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีผลงานทางเศรษฐกิจอะไรที่ดีเด่นเลยแต่กลับมีแนวโน้มว่าจะเอางบประมาณที่เป็นเงินคงคลังเนี่ยไปใช้เพื่อสนองนโยบายของพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสัญญาณบวกนายกมั่นใจเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่างชาติจัดอันดับการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอนุชาบุรพชัยศรีซึ่งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับ และก็ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อนุชาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยมั่นใจครับ ว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ประเทศไทยเรา ได้รับการประเมินแนวโน้มทางเศรษฐกิจจากหลายหน่วยงานด้านเศรษฐกิจที่น่าเชื่อถือได้ ซึ่งมีการประเมินกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2566 ถึงปี 2567 เนี่ยมีแนวโน้ม ที่จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับโดยธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า Asian Development Bank หรือ ADB เนี่ย รวมถึงศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ร่วมกับหนังสือพิมพ์นิเคอิได้มีการคาดการณ์เศรษฐกิจของไทยเราจะเติบโตอย่างต่อเนื่องและแข็งแกร่งนะครับ โดยมีปัจจัยหลักมาจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็เชื่อมั่นนะครับว่าด้วยศักยภาพของไทยเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศให้มีเสถียรภาพและก็เติบโตได้อย่างมั่นคง ธนาคารพัฒนาเอเชียเนี่ยนะครับ ก็มีการคาดการณ์กันว่าในปีนี้เศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะมีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็วขึ้นนะครับ โดยจะมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ร้อยละ 4.8 เพิ่มขึ้นจากปี 2565 ที่มีการอัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่ร้อยละ 4.2 สำหรับประเทศไทยเนี่ยนะครับทาง ADB ประเมินว่าเศรษฐกิจของเราในปี 2566 จะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 3.3 และจะขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 3.7 ในปี 2567 ปัจจัยสำคัญมาจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคของภาคเอกชน นอกจากนี้นะครับยังมีการประเมินได้ว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของไทยเราเนี่ยจะลดลงจากเมื่อปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ร้อยละ 6.1 เหลือเพียงร้อยละ 2.9 ในปีนี้แล้วก็จะปรับลดลงไปอีกเหลือร้อยละ 2.3 ในปี 2567 เนื่องจากแรงกดดันด้านอุปทานที่คาดว่าจะลดลงตามราคาพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวลดลงนั่นเอง ขณะเดียวกันครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นและหนังสือพิมพ์นิเคอิเนี่ยได้สำรวจความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ แล้วก็มีการประเมินกันนะครับว่าในปี 2566 นี้ ประเทศ ในทวีปเอเชียส่วนใหญ่จะมีการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเมื่อเทียบกับปี 2565 ยกเว้น ประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย ที่จะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งโดยเศรษฐกิจของไทยคาดว่าจะเติบโตถึงร้อยละ 3.7 ในปีนี้ และปี 2567 จะเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 2.6 ในปี 2565 ก็เป็นผลมาจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและการผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ของประเทศจีน นายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณทุกหน่วยงานด้านเศรษฐกิจนะครับที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็งขับเคลื่อนและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศจนทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง หลายหน่วยงานด้านเศรษฐกิจมีการประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจไทยไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่ามีแนวโน้มที่จะขยายตัวได้ดีขึ้นท่ามกลางการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกซึ่งสะท้อนถึงความเข้มแข็ง ถึงความมีเสถียรภาพของรากฐานทางเศรษฐกิจของประเทศไทย อันเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนชาวต่างชาตินะครับ